นึกว่ามันจะไปเปิดประตูพี่แล้วต่อยพี่ลงมา
ไปพร้อมยัง
<laughs> ป่ะหอมแล้ว
เรียบร้อยเสร็จกู
<laughs>
มึง
พี่เจ๋งมาก ถ่ายไว้ยังพี่
เสร็จกู
พี่
มันว่าไงอะ
พี่ ถ่ายไว้ยัง
เรียบร้อยแล้ว มึงเสร็จกูตายครับมึง เบนเตรียมกด F ออกนะ
เตรียมกด F
เตรียมกด F นะ
โอเคพี่
F เลย
โอเค
เตรียม F เลย
3 2 1กด F กด F
กูตกน้ำ มันเป็นไงบ้างวะ ไอ้เดี๋ยว มันเป็นไงบ้างน่ะ รถจมน้ำเหรอ
แล้วจมน้ำพี่
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูมันก่อนแป๊บ พี่ว่าไปดูมันแป๊บนึง
เดี๋ยวผมตกปลารอนะ โอ้ ตก
มันอยู่ใต้น้ำ โชคดีหำน้อย มันอยู่ใต้น้ำ
โคตรเกลียดเลย พี่เราสองคนโคตรเกลียดเลย ไอ้ห่านั่นก็เชื่อสนิทด้วยนะ
เกียนชิบหาย
มันชื่ออะไรวะไอ้ดีบัตเฮียอะไร
ไอดี 22 ดี22ดีอะไรเนี่ยดาฟอร์อะไรเนี่ย ดีเกมอะไรของมันกันไปเนาะ โอ้
โอ้ตกน้ำ
ฮาวะ
แม่งหาชิบหาย
มันก็ลองกลเชื่องเนาะคนเราเนี่ย
แม่งโง่
ไปหาลายต่อไปกันดีกว่าเนาะ